หัวหินยังเป็นสถานที่ฮิตตลอดกาลสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจที่ไม่ไกลจากกรุงเทพนัก ขับรถไม่เกิน สองถึงสาม ชั่วโมงก็จะพบกับสถานที่ชิคๆเก๋ๆ พร้อมกับได้รับสัมผัสบรรยากาศชิลๆริมชายหาดและทะเลอันสวยงาม ให้ได้รู้สึกผ่อนคลายค่ะ คลิปนี้จึงขอแนะนำ สิบ จุดเช็คอินที่เที่ยวหัวหิน อัปเดตที่สุดของปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาให้ได้รับชมกันค่ะ มาเริ่มกันที่แรก ยูเรกาบีชคาเฟ่ ตั้งอยู่ในซอยหัวหิน หนึ่งร้อยห้า ระหว่างเขาเต่ากับวนอุทยานแห่งชาติปราณบุรี เป็นคาเฟ่ที่บรรยากาศดีมากๆ สำหรับการจิบเครื่องดื่มพร้อมกับทานอาหารอร่อยๆริมชายหาด และยังมีมุมถ่ายรูปเก๋ๆมากมาย นอกจากนี้ยังสามารถจองห้องพักในรูปแบบของรถบ้านได้อีกด้วยค่ะ สอง วันดีเดย์อาร์ติส เป็นคาเฟ่ที่ตั้งอยู่บนชายหาดเขาเต่า โดดเด่นด้านการตกแต่งที่เน้นโชว์โทนสีขาวฟ้าและน้ำเงิน เพื่อให้ดูกลมกลืนกับท้องทะเล ทางร้านจะแบ่งออกเป็น สอง โซน คือโซน Outdoor นั่งชิลบนชายหาด และโซน Indoor สำหรับคนที่กลัวจะร้อน สามารถมานั่งพักในร่มได้ด้วยเช่นกัน สำหรับเมนูอาหารและเครื่องดื่มนั้น ร้านนี้ถือว่าครบเครื่อง เพราะมีทั้งเมนูอาหารคาว หวาน เครื่องดื่มและขนม ให้คุณสามารถเลือกมาทานกันได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ สาม ซีนสเปซหัวหิน คอมมูนิตี้สไตล์โมเดิร์น ที่โดดเด่นด้วยดีไซน์อันทันสมัย เป็นศูนย์รวมของร้านกาแฟ ร้านอาหาร และร้านค้ามากมาย จุดเด่นคือมีที่นั่งแบบบีชบาร์ติดทะเล พร้อมสระว่ายน้ำสุดเก๋ ให้ได้นั่งพักผ่อน เรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมความชิลเลยทีเดียวละค่ะ สี่ Memory House คาเฟ่หัวหิน ตั้งอยู่ริมอ่างเก็บน้ำเขาเต่า ในซอยหัวหิน หนึ่งร้อยหนึ่ง เป็นคาเฟ่สไตล์ลงนา ที่มีการตกแต่งร้านได้อย่างเรียบหรู เน้นโทนสีขาวเป็นหลัก โดดเด่นด้วยทุ่งหญ้าพริ้วไหว ด้านหน้าและด้านหลังเป็นวิวภูเขาสวยงาม มีมุมสวยๆให้ได้เดินถ่ายรูปชิลทั้งวัน ในส่วนของเมนูอาหาร ก็มีทั้งเมนูเครื่องดื่มและเบเกอรี่ให้ทุกคนได้ลิ้มลอง ห้า ตลาดโต้รุ่งหัวหิน ตลาดโต้รุ่งหัวหิน แหล่งรวมของกินยามค่ำคืนที่ใหญ่ที่สุดในหัวหิน ตั้งอยู่ตลอดแนวถนนเดชานุชิต เปิดเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาของทุกวัน ที่นี่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองหัวหินเลยทีเดียว มีครบทั้งอาหาร ขนม ของกินเล่น ไปจนถึงแหล่งช้อปปิ้งของใช้ของฝาก ของที่ระลึก แถมยังราคาไม่แพงอีกด้วยนะคะ หก อุทยานราชภัฏ อุทยานราชภัฏเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ ตั้งอยู่บนถนนเพชรเกษม ตำบลหนองแก อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์ไทยเจ็ดพระองค์ ตั้งตระหง่านสูงเด่นมาแต่ไกล โดยในหลวงรัชกาลที่ เก้า สร้างขึ้นเพื่อเป็นการเทิดทูนและประกาศเกียรติคุณพระมหากษัตริย์แห่งสยาม อีกทั้งยังมีลานอเนกประสงค์ และพิพิธภัณฑ์ จัดแสดงพระราชประวัติ และพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ไทยทั้งเจ็ดพระองค์ มาหัวหินต้องแวะชมความยิ่งใหญ่ ความสวยงาม มาเก็บภาพเป็นที่ระลึก และที่นี่ก็ยังมีที่จอดรถกว้างขวาง และยังมีบริการรถรับส่งจากลานจอดรถอีกด้วยนะคะ เจ็ด สวนน้ำวานานาวาหัวหิน ตั้งอยู่บนถนนเพชรเกษม ตำบลหนองแก อำเภอหัวหิน เป็นสวนน้ำขนาดใหญ่ที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในหมู่นักท่องเที่ยว ถูกออกแบบมาให้กลมกลืนกับความเป็นธรรมชาติมากที่สุด เป็นสวนน้ำที่ก่อสร้างภายใต้คอนเซปต์ Water Jungle แห่งแรกในเอเชีย ที่มีการผสมผสานระหว่างความเป็นสวนน้ำและป่าเมืองร้อนเข้าด้วยกัน มีพื้นที่กว้างขวาง และยังมีต้นไม้ที่ให้ความร่มรื่นมากมาย อีกทั้งยังมีสไลเดอร์ขนาดใหญ่ที่น่าตื่นเต้น สิบเก้า รายการ แบ่งออกเป็น สี่ โซนคือ โซนเด็ก โซนครอบครัว โซนผจญภัย และโซนผู้ใหญ่ สร้างความสนุกสนานให้กับผู้เข้ามาเยี่ยมชมกันมากทีเดียวค่ะ แปด ชายหาดหัวหิน บริเวณซอยหัวหิน หกสิบเอ็ด เป็นจุดลงหาดยอดนิยมของนักท่องเที่ยว ที่จะได้พบกับบรรยากาศสบายๆ เดินเล่นรับลม ลงเล่นน้ำทะเลได้ ตรงทางลงหาดเต็มไปด้วยโรงแรมและร้านอาหารมากมาย สามารถหาที่จอดรถ ลงเดินเล่นตามซอยต่างๆ หาของกิน และชมเมืองกันได้ค่ะ เก้า สกู๊ปบีชคาเฟ่หัวหิน ตั้งอยู่สุดชายหาดเขาตะเกียบ ที่นี่เป็น beachfront คาเฟ่ในบรรยากาศสุดเก๋ที่เหมาะแก่การมานั่งชิลที่สุด ภายในคาเฟ่ถูกตกแต่งเป็นอย่างดีด้วยธีมทะเล เน้นโทนสีขาวฟ้า ส่วนเมนูอาหารก็ครบทั้งคาวและหวาน ที่ร้านเสิร์ฟอาหารเช้าตลอดทั้งวันแบบ all day breakfast ส่วนเมนูของหวานก็ยังมีเมนู signature ของร้าน ที่เหล่าคนรักของหวานต้องห้ามพลาด สามารถนั่งชิลรับลมเย็นๆ พร้อมชมวิวทะเลที่ทอดยาวไปตามแนวหาดได้อีกด้วยค่ะ สิบ ชิคาด้ามาร์เก็ต หรือตลาดนัดจักจั่น ตั้งอยู่ในบริเวณสวนสี หน้าทางเข้าโรงแรมไฮแอทรีเจนซี่หัวหิน เป็นตลาดนัดยามเย็นที่มักจะมีการแสดงของศิลปินเปิดหมวกฝีมือดี และกลุ่มบีบอยหัวหิน ที่มาโชว์สร้างสีสันให้กับนักท่องเที่ยว และที่นี่ยังมีการรวมเอาชิ้นงานศิลปะร่วมสมัยแขนงต่างๆ รวมถึงสิ่งประดิษฐ์ งานแฮนด์เมด ของตกแต่งบ้าน เสื้อผ้า สิ่งของเครื่องใช้มือสอง เพื่อนำมาแสดงและจัดจำหน่ายด้วยค่ะ